สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอาจารย์ชัยธรในรายการสมบัติกระชมนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับพระรักพระหายากนะครับ3องค์นี้ครึ่งล้านขึ้นไปนะครับการที่เราได้มีเรื่องพระบูชาแล้วก็เป็นพระบูชาที่หายากเนี่ย หนึ่งในนั้นที่นักสะสมนักเลงพระหรือเซียนพระ จะต้องมีเก็บไว้หาครอบครองเนี่ยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเซตของวัดราชบพิตรครบรอบ100ปีนะครับเมื่อพ.ศ. 2513 ก็จะมีการจะระดมทุนเพื่อ ในการที่จะบูรณะวัดราชบพิตรก็ได้มีการ จัดสร้างพระเครื่องแล้วก็ทั้งพระบูชา ในสมัยนั้นก็มีการจัดสร้างพระบูชา3องค์ด้วยกันองค์ที่1นี่นะครับก็คือพระบูชาทรงคุปตะเนี่ยนะครับหน้าตักประมาณ5นิ้วตอนนั้นจัดสร้างประมาณ 5,000 กว่าองค์นี่นะครับ ส่วนลำดับที่2เนี่ยนะครับก็เป็นพระพุทธอังคีรส พระพุทธอังคีรสเนี่ยเป็นพระประธานที่ ในโบสถ์วัดราชบพิตร องค์นี้หน้าตัก9นิ้ว จะสร้าง513องค์นี่นะครับอันดับที่3องค์หน้าตักครึ่งพระองค์ของรัชกาลที่5วัดราชบพิตรเนี่ยนะครับเป็น วัดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่5ได้ทรง จัดสร้างขึ้นมาในรัชสมัยของพระองค์ท่าน พอคราวถึงครบรอบ100 ปีนั้นก็ได้มีการจัดสร้าง พระบูชาและก็พระเครื่องมาด้วยกัน ในชุดเซตที่เป็นพระบูชานั้นถ้าตรงด้านหลังของพระคุปตะเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าจะมีเครื่องหมายจปร นะครับก็คือเครื่องหมายพระบรมไทยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่5รวมจนกระถึงขั้นพระพุทธอังคีรสเนี่ยนะครับ ตรงด้านหลังของพระองค์ท่านเนี่ยก็จะมีเครื่องหมายจปรเป็นสิ่งที่ น้อมรำลึกถึงพระองค์ในรัชกาลที่5เนี่ยด้วยกันในเซตครั้งนี้ของ การจัดสร้างวัตถุมงคลพระบูชาครบรอบ100ปีนี่นะครับความหายากตรงนี้เนี่ยหนึ่งก็คือว่าจัดสร้างโดยศิลปินที่ชื่อว่านายช่างเกษมมงคลเจริญเนี่ยนักปั้นที่มีฝีมือเอกอุมากนะครับกับพระสามองค์นี้สองพิธีที่ทำ ในการจัดสร้างปลุกเสก มหาพุทธาภิเษกเนี่ย3 วัน 3 คืน โดย108เกจิในสมัยนั้นมีหลวงปู่โต๊ะนะครับมีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมมีหลวงตามหาบัวแล้วก็พระเกจิซึ่งทรงคุณวิทยาพิเศษเนี่ยนะครับ108รูปนะครับแล้วความเป็นมงคลอย่างยิ่งก็คือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จเททองไปด้วยพระองค์เองเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมที่อยากจะได้เซตพระพุทธรูปพระพุทธบูชา3พระองค์นี้เนี่ยนะครับของวัดราชบพิตร ก็ติดต่อมาที่อาจารย์ไชยทรในรายการสมบัติผลัดกันชมนะครับท่าน ไม่มีเงินไม่ใช่ปัญหาถ้าท่านมีพระท่านมีรถหรือท่านมีบ้านและที่ดินจะเอามาแลกเปลี่ยนกับผมก็ได้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ